สวัสดีครับเพื่อนช่างวันนี้ช่างป้างจะมานำเสนอ การตรวจซ่อมจอ Samsung สามสิบสอง นิ้วนะครับ โมเดล รุ่น แอล เอ สามสิบสอง บี ห้าสามศูนย์ พี เจ็ด อาร์ นะครับ อาการเสียก็คือไฟ standby ติดค้างตลอดคือตำแหน่งนี้นะครับ อาการเสียคือติดค้างตลอด และทีนี้ เรามาดู ด้านหลังนะครับ อันนี้คือรีโมทของเขานะครับ ต้องขออภัยท่านผู้รู้ด้วยนะครับ ช่างป้างก็ ให้ถือว่าช่างป้างเอามะพร้าวมาขายสวนก็แล้วกัน ก็ ขอบคุณที่เพื่อนช่างทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ นี่ก็คือโมเดล รุ่นของเขานะครับ นะครับ ช่างป้างได้ถอดสกรูน็อตไว้บ้างแล้วนะครับ จะดึงฝาออกมาให้ดู อาการเสียก็คือ อขอแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบก่อนนะครับ ว่าอันนี้เขาเรียก แผง ดิจิตอลบอร์ดหรือเมนบอร์ดนะครับ ช่างป้างได้เชื่อมต่อสาย เอ วี ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ เจอจุดเสียแล้วครับ แล้วก็ทำการบักกีเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่า T-con หรือว่าสายแพร อันนี้สายแพรนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เคเบิลนะครับ อันนี้ก็ ภาษาอังกฤษ เขาเรียกว่าสายเคเบิลเหมือนกันนะครับ ส่วนแผงนี้เขาเรียกว่าแผง power board นี่เขาเรียกแผง T-con นะครับ นี่ก็เป็น รุ่นของจอนะครับ <coughs> ว่าเราได้ทำการบักกีตรงไหนนะครับ ว่าอาการเสียไฟ standby มันติดค้างเราก็ คลายน็อตออกมาก่อน นะครับ สกรูน็อตออกมานะครับ แล้วก็สไลด์บอร์ดออกมานะ สไลด์ออกบอร์ดออกมา ก็ ดูแผ่นพิมพ์ใต้ท้องเครื่องอยู่ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งที่ตรวจพบว่ามันร้าวนะครับ ที่ไฟ ไม่ไปเลี้ยง ดิจิตอลบอร์ดและสั่งงานไม่ได้นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ช่างป้างได้ทำการบักกีไว้แล้วนะครับ บักกีก็ใช้โดยประมาณนี้นะครับ ใช้ตะกั่ว นะครับ บักกีเข้าไปที่ขานี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเพิ่ม มันใช้งานมานานก็ใช้ทินเนอร์ล้างทำความสะอาด นะครับ ปล่อยให้แห้งเราก็ ประกอบเข้าตามเดิม นะครับ เข้าก็ ทิ่มเข้าไปในสล็อตที่เดิมของมันนะครับ อย่าให้ขามันหัก ยึดน็อตสกรูหนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำการทดสอบก่อน ครับ หลังจากนั้น นี่นะครับ บอกก็อยู่ในลักษณะนี้ ก็พวกนี้ก็คือเครื่องมือช่างป้างเกะกะโต๊ะทำงานช่างป้างนะครับประมาณนี้ ก็มีพิมพ์เนอร์หัวแรงนะครับมีปรินเตอร์คู่ใจเครื่องหนึ่ง สำหรับปริ้นใบเสร็จให้ลูกค้า ครับทีนี้ เราเชื่อมต่อ เอ วี ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้เรียบร้อยแล้วก็ คือกล่อง พี ไอ นะครับแล้วก็ ทำการ test เสียบสาย power เข้าไปนะครับ เปิดสวิตช์ไฟ นะครับ กล่องนี้ตอน อ่ะ ไฟ standby ขึ้นโชว์แล้วครับ อ่าเครื่องทำงาน ทันที นะครับ ขึ้นโชว์ เอ วี เลยครับ
เป็นเสื้อ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวเนื้อผ้าใส่สบายด้วยนะครับ
เอช ดี เอ็มไอ สอง นะครับ
ใครที่รู้สึกว่าใส่เสื้อยืดอึดอัดนะครับ
หลังจากนั้นเรากด
ไม่อยากใส่ตัวนี้แล้วมันไม่สบายเลย
นะครับ
ของตัว Aerolite เนี่ย cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ้ามันจะผิวๆ สบายๆ แต่ผ้ามันแน่น
ปีปีใหม่ด้วย
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความรู้ผมแล้วก็คุณผู้ชมมากขนาดนี้นะครับขอบคุณเลยมากเลยครับ เดี๋ยวพี่แบงค์หยิบสักตัวนึงให้ผมเลยนะเอาตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่เลยแฮดาดำ แฮดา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 ดำอัพอัพ
มาเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกครับปาฏิหาริย์ก็มีจริงอ๋อ
ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับขอขอบคุณทุก
คนละอันกันนั่นกบทรงสิทธิ์นะ อันนี้กบอบนะครับไม่น่าเชื่อว่ารายได้
ท่านที่ติดตามรับชมหรือว่าเพื่อนช่างที่ สนใจในการตรวจซ่อมนะครับ
กำไรสุทธิเนี่ยจะสูงขนาดนี้ครับ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งนะฮะแล้วก็มีวิถีการเลือกเลี้ยงแบบแตกต่างกันไปนะฮะเอาตามที่เราสะดวกด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลได้เงินแน่นอนอ่านะกบก็ว่าเนื้อมันมีโปร
ก็ ต้องขออภัยท่านผู้รู้แล้วนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตามรับชม